กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ พบกับพวกเรา
อ่ะเอาแล้วเหรอ
<laughs> ยังวะ เออ ค่า Channel นะครับ ค่ายังไงค่ายังค่าไปไปยัง รัว
เอาชื่อย่อเราไง
เออ
เออ
มื้อนี้นะครับ
เรา
เฮาสิมาเฮ็ด
อีหยังวะ ทำเหี้ยอะไรวะ ครับ
ครับ
ครับวันนี้เฮากับสิมารีวิวบ้านของไอเสือส้ม
ครับ
ครับ เดี๋ยวคุยว่า
ไปดูกันเลยครับ
อะไรวะ เอายัง เอายัง
เอาแล้ว
อ๋อเอาแล้วอ่าครับอันนี้ นี่อะไร ปีโลโก้ปีโลโก้
<laughs>
นี่จะมารีวิวบ้านของไอเสือส้มอันนี้นี่กรรมกรเนาะ
นี่ครับ ครับ
นะครับอันดับแรก เราก็มาสู่ประตูบ้านนี่คือประตูบ้านที่ทำจาก
ซิงกันลอย
กูพูดแทนทำไมวะ อ่าประตูบ้านนี่เด้อจะเฮ็ดจากไม้ตะเคียน
ครับ
เพิ่มความขลัง
ครับ
อันดับแรกนะเราจะไปดูในบ้านกันเลยอันดับแรกอะไรวะ อ่าอันดับแรกถอดรองเท้าก่อนนะครับ
อันนี้นะครับก็ เป็นรถนี่ตัวแรกนะครับ
จากไปแล้วครับข้าง
ไอ้นี่ก็เป็นซากครับมันเป็นซากเป็นซาก
ครับ
ติดต่อสามารถติดต่อได้พูดไทยมันเหี้ยอะไรวะ
ขายครับขายขายขายอยู่
ขายครับ
เออ
ขายขายขายเบิดขั้นก็สิอันเอาเอาเอาหมื่นเดียวนี่ละเอาหลายดอก
แลกแลกขายขายครับ
ไปไหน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 ต่อไปไหนต่อ
เออเออแลกกันแลกขายกันขาย อ่าอันอันอันนี้โปงล่างเฮาเฮาก็รับจูนเนาะครับเนาะเฮาก็เอามารับมาจูนคือกันครับ
ครับรับรับจูนโปงล่างมาครับ
ครับผมรับรับจูนโปงล่างครับ
ราคานะครับ
ราคากันเองครับติดต่อได้ครับติดต่อได้ครับ
โอ้กันเองครับกันเอง
อุ้ยอะไรเนี่ย
อันนี้เป็น
ลุกจังโอ้ยไข่แตกเว้ย
ไข่มันแตกไข่มันแตก
โอ้ ยยังเด็ดดอก
อันนี้เป็นบ้านเมืองไทยสมือนี้นะครับ
ไข่แตก
ไข่แตก
เอ้ยห้องน้ำก่อน
เอาเหรอ
ทุกบ้านต้องมีห้องน้ำ เออห้องน้ำ
ครับ ครับครับ
อันนี้ก็เป็นป่าเชโตครับอยู่ของเจ้าของบ้านมัน
ครับ
มันเฮีย
ว่างๆก็เช็ดตีนครับ
ครับ นี่ครับห้องน้ำครับ
โถขี่ครับ
นี่เป็นส้วมที่กำลังเศร้า
ครับ ครับ
ทำไมวะ
สวมสวมเศร้าครับมือสอง
ส้วมซึม เอายัง
เอาเลยครับ
อันนี้ก็เป็น ห้องอาถรรพ์นะครับ
ของอาถรรพ์ครับ
ดูได้ครับ
อาสมครับอาสม
ไฟลอยเปล่าเฮียโอ้ลอยไปเลย
หูมวนไฟลอยนะครับ เพิ่นมาใส่ไฟลอยครับ ข้างหมูครับ
เออ แม่มันคือที่ตะขาบมา
อันนี้ห้อยตีนครับครับจะ จะจะห้องเก้าเหรียญทางยากเกินครับ
ถึงมาอยู่ครับถึงมาอยู่เพราะท่านได้
เหี้ยอย่างวะ
ครับ
จัดห้องยังจัดแจงเรียบร้อยครับ
อ๋อครับ
ไอ้นี่ก็เขียนพ่อแก่นอนพ่อแก่แล้วนี่ก็เป็นพระ
จะเบิ่งหมองจอดรถเนี่ยเบิ่งหมองจอดรถนี่
ครับ นี่เขาก็สีมารีวิวภายนอกนะครับเมื่อกี้รีวิวภายในไปแล้วไอ้เหี้ยอย่าแผ่นกล้องไปดีโอ้ มาครับภายนอกครับ นี่รถของบักตากล้อง
ครับผม
ครับ
ครับผม
เจ้าของรถกะเอ้ยประมาณ เพื่อนรถของบักเสือส้มนี่กะอยู่พูด
ครับ
แพนไปดีเออก็เออมันเป็นซากแล้วอ่ะ
ครับครับ
ครับ
อันรถพิธีก่อนครับ
เยี่ยหน้าเผาทิ้งจริงเลย ไปไปดูไปดู
เนี่ยของบ้าน
สำรวจ สำรวจ
สำรวจบ้านครับตอนนี้
อันนี้ก็เป็นเขียงด้วยครับเนี่ยเขียง
เคียงครับผ่านการใช้งานมากครับ
คำนวณเบบี
ครับต้นตะเคียนครับลูกดก
มะละกอไอ้สัสบักฮุง
<laughs> พอเลยอันนี้ก็
รีวิวไอ้เหี้ย
บรรยากาศนะครับป่าครับ
ป้า
เมียนครับ
หลังลานเหลา
อันนี้ บ่มีหยังบักมาย
นี่ครับดูเริ่มๆแล้วมีเสนียดครับบ้านหลังนี้
บ้านอาตัน
ครับ